ต้องบอกว่าอันนี้เป็นท่อผ่าหมกแบรนด์ใหม่ที่ธรรมดาเรานะเป็นยี่ห้อ MRF นะครับที่เราเลือกมาจำหน่ายที่ธรรมดาเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามี GP ใช่ป่ะแต่ที่ GP เนี่ยเขาหยุดผลิตไปแล้วเราก็เลยหาแบรนด์ทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไปเจอนะครับแบรนด์ MRF ที่ดูคุณภาพแล้วเสียงแล้วราคาแล้วไปได้เราก็เลยเอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าเราเดี๋ยวเราจะติดตั้งที่คันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับว่าจะเสียงดีไหมแล้วก็คุณภาพงานเป็นยังไง
Okay, let's go.
เดี๋ยวจะพามารีวิวเสียงนะครับท่อผ่าหมกคอไทเทเนียม MRF ครับอันนี้รอบเดินเบารอบเดินเบาเสียงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูสัก 5-6 พันรอบนะครับ เดี๋ยวลองดูแบบรอบตัดหน่อย นะครับก็ตอนนี้นะครับที่ร้านเราเนี่ยนะก็เอาท่อนะครับแบรนด์ MRF เนี่ยมาจำหน่ายแล้วใครที่สนใจนะครับท่อทรงเดิมนะผ่าหมกเสียงประมาณนี้คอท่อสวยๆอย่างนี้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับใบนี้ 6,500 บาทสับกับท่อเดิมครับ